สวัสดีครับ ครับผมใครที่กดติดตามช่องเป็นคนบ้างนะครับก็คงจะรู้นะฮะว่าผมเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ขายรถอย่างเดียวนะฮะวันนี้เนี่ยก็จะมีการสอนทริคนะครับในการถอดเปลี่ยน ที่วางแก้วน้ำด้านข้างประตู ของเจ้า MU7 ปี 2006 ก็คือโฉมตั้งแต่ปี 03 ถึง 06 เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะฮะเดี๋ยวจะมาบอกก่อนว่าผมมาไปเบิกของมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รายการเบิกของนะ ก็จะอยู่ที่นี่ อันนี้คือราคาจากศูนย์ 888 บาท ศูนย์ISUZUของผมเนี่ยใช้บริการตรงศูนย์ สาย 4 นะครับ ISUZU สาย 4 แล้วก็อันนี้เป็นของแท้เลย นะฮะแต่ว่าผมเห็นว่าใน มีช่องทางใน Shopee อยู่นะ หรือออนไลน์อะไรเงี้ย นะครับนี่กล่องก็จะแบบนี้เลย ตัวกล่องก็จะมีนี่ชั้นวางแก้วน้ำ นะครับ แล้วก็นี่มาเป็น รหัสนะ รหัสเช็ค นะครับ แล้วก็มาดูกันเลยดีกว่าว่า ตัว ของมันเป็นยังไง ตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ แล้วแต่ว่าภายในจะของใครจะเป็นแบบไหนนะ จะมีสีเทา สีน้ำตาล แล้วก็ สีอะไรอะสีดำเหรอ น่าจะใช่นะฮะ <laughs> โอเค แหม นะครับนี่ครับ หลังจากที่ทำการเทสนะฮะเป็นการปุ่มเนี่ยจะกดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นของแท้เบิกศูนย์นะ ก็คันนี้น่ะผมจะมาใส่รถขายนะครับคันนี้ที่ผมบอกไปนะครับคันนี้จะขายราคา 159,000 บาทนะ คือต้องบอกว่าเห็นว่ามันจะเก่าแบบเนี้ย แต่ก็มีครบนะครับ ไม่ว่ามันจะเก่ายังไงเดี๋ยวแต่ผมก็พยายามจะใส่พวกรายละเอียดที่มันแตกหักหรือจุดที่มันไม่สมบูรณ์กลับมาให้มันได้ใช้งานเหมือนตอนที่มันออกมาใหม่ๆได้ เต็มร้อยที่สุดนะครับ อาจจะไม่ร้อยซะทีเดียวนะ โอเคครับทั้งนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะตัวนี้กันเลยเอาละครับเรามาเริ่มทำไปพร้อมกันนะ เดี๋ยวผมไปถอดตัวบนก่อน ต่อมานะครับก็จะมา แกะ2ตัวนะครับในนี้4แฉก ไม่ยากไม่ยาก โอเคครับตรงนี้ก็ ดึงปลั๊กออกนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคอย่าให้น็อตหายนะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็มาแงะจากด้านล่างนะครับ เราพยายามคำๆก่อน มันจะมีรูอยู่ มีรูนิดนึง หรือมีจุดให้เราแบบได้ดึงนี่ข้างๆนี่เริ่มจากข้างนี้โอเคข้างใน นี่ไง ปึ๊บ ก็เว้นระยะมาหน่อยนึงได้แล้ว โอเค ไม่ยากเลย เอานี่ออกก่อนอันนี้ออกก่อนลืม นะครับ แล้วก็ยกขึ้นนิดนึง เฮ้ย ออกแล้วง่ายจัด ง่ายเลยนะ เว้ย นี่ครับ ตรงนี้ฮะ จุดนี้ครับ เป็นจุดล็อกของมันนะ เดี๋ยวเราจะต้องเอามาเป็นเอาแผ่นเหล็กตรงนี้ออกก่อนเพื่อมันถึงจะดึงขึ้น แล้วก็ออกได้มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เอาละครับหลังจากที่เรา ได้แผงประตูออกมาแล้วนะฮะก็มาสังเกตตรงตำแหน่งนะครับตรงที่เป็นที่วางแก้วของเราเนี่ยที่ด้านหลังของอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้จะมีเหมือนเดือยสลักนะครับเป็นคล้ายๆ เป็นเหมือนปิ้นล็อกนะแต่ว่าเป็นรูปแบบแบนๆนะฮะให้เราทำการแงะออกได้เลยนะครับ แงะจากด้านบนจะมีรูอยู่นิดนึง ก็ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างก็ออกมาเรียบร้อยนะครับตัวปิ้นตัวนี้ต้องบอกว่าจะแกะยากนิดนึงนะครับก็ คือถ้าจะไม่แกะตามธรรมชาติอ่ะก็หักมันไปเลยก็ได้ เพราะว่าไอ้ตัวแกนตัวเนี้ยเรายังไงเราก็มาเสียบของใหม่อยู่แล้วนะครับ โอเคนะตัวนี้เก็บรักษาให้ดีนะครับ เอาละต่อมานะครับเราก็จะมาทาบก่อนนะว่าอยู่ในตำแหน่งไหนนะเดี๋ยวใส่ผิดไปยุ่งเลย โอเค จะเป็นการเสียบลงไปตรงๆแล้วก็กดลงนะครับเพื่อให้ขาตรงนี้มันล็อก กับเจ้าตัวรูสี่รูตรงนี้ นะฮะ โอเคผมบังอยู่นะ โอเคดันเข้ามาก่อนนะฮะประมาณนี้นี่เห็นไหม เสร็จแล้วนะครับก็กดลงไป กด ให้มันแน่นนี่ตอนนี้แก๊ปแล้วมันจะมีเสียง นะครับแล้วก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะ แต่จริงๆแล้วตัวนี้ ไม่ต้องล็อกยังได้เลยนะเพื่อเอาไว้ครั้งหน้าเราจะได้เปลี่ยนง่ายด้วย นะแต่ว่าคิดว่าอีกนานแหละเพราะว่านี่ของใหม่ นะครับเราจะกดลงไปตรงๆเลย จับซ้ายจับขวาปุ๊บกดลงไป ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ลงวะ ฮึบ ของใหม่แน่นอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมจะไปบานรูหรือว่าทำให้รูเฟิกแป๊บหนึ่งนะครับ ครับมาต่อเลยครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ บานรูนะฮะให้มันเฟิก ให้มันกว้างขึ้นนิดนึงนะแล้วก็จะมากดลงไป ฮึบ ฮึบ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยครับผมแน่นหนาเลย นะหลังจากนี้เราก็จะไปประกอบกันครับมันชักจะง่ายเกินไปแล้วเนี่ย เอาละครับต่อไปเราก็จะมาทำการประกอบแผงประตูของเรา นะนี่ กดปุ๊บเรียบร้อยโอ้โห สวยๆงามๆเลย นะก็ ฝาก PR ไว้เลยนะครับคันนี้ขาย 159,000 บาทนะครับขายสดนะไม่ได้จัดไฟแนนซ์ นะฮะแล้วก็ รถพร้อมใช้นะครับคันนี้เนี่ยผมได้เอาไป test เขาใหญ่มาเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ยังไง FC ฝากไปเข้าไปดูได้นะ ว่ารถมันสามารถใช้งานเดินทางไกลได้แล้วคันนี้เนี่ยรถ มือเดียวนะครับแล้วก็เป็นรถของอดีตไม่ใช่เป็นของสทเลย นะของสทบ้านผมเนี่ยนะครับ นะฮะอ้อมใหญ่ นะครับก็ต้องบอกว่ารถเนี่ยไม่ได้ใช้งานหนักอะไร นะครับใช้งานแค่ ขนอสมนะ ของที่อสมแค่นั้นเอง เอาละครับ อย่างนี้ เอาละ ถ้าเราการใส่นะ มันเหมือนต้องยกตรงนี้ให้มาเกี่ยวกับตรงขอบประตูกระจกด้านในของรถก่อนนะนิดนึง มันต้องยกแล้วก็ดันให้ชิดก่อนโอเค แล้วก็กดลง นะฮะหลังจากกดลงเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะใส่ตรงนี้ก่อน ปึ๊บ โอเค แล้วจริงๆแล้วก็ไม่ยากนะ แล้วก็ทำการ ล็อกสี่แฉกเอาไว้ก่อนนะครับหนึ่งตัว นะครับ แล้วก็จะมาเป็น เจ้า ตัวสวิตช์ ปุ่มกระจกนะครับ นี่ถ้าไป ให้ศูนย์เปลี่ยนนี่มีค่าเปลี่ยนอีกนะ ค่าเปลี่ยนศูนย์เนี่ยเขาคิดเป็นนาทีนะ กดลงไปตรงๆเลยครับ เสร็จแล้วก็ล็อกด้วยน็อตสี่แฉกนะสองตัวที่เราถอดมาแปะได้เลย ข้างศูนย์ก็ชั่วโมงละ500มั้ง500ได้เปล่า500ที่มันเมื่อนานมาแล้ว เดี๋ยวนี้ค่าของค่าอะไรขึ้น นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้ว ง่ายมากเลยอาจจะยากในตรงตอนที่ถอดแผงประตูแล้วถอดปิ้นล็อกออกนะครับอ่ะผมก็จะลองกดตรงนี้นะ อึ๊บ อึ๊บ มาเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน ครับมาดูใกล้ๆกันนะครับหลังจากกด มับ มับเรียบร้อยฮะแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงและเดิมๆแข็งแรงมาก นะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วข้างล่างมันก็มีนะ ไม่ใส่ ก็มีที่วางแก้วอีกอันนึงอ่ะ แต่ว่าก็อยากจะให้มันเต็มระบบนะครับนะเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันมีที่วางแก้วแล้วส่วนฝั่งนู้นเนี่ยมันจะคนละสีนะครับ มันยังไม่ได้หักอะไรนะก็นะครับ present สั้นๆนิดนึงก่อนนะนี่ คันนี้เป็น 7 ที่นั่งนะ แอร์หลังคานะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ปี 06 เนี่ยถ้าพี่ๆไปซื้อ Fortuner นะครับ ยังไม่ได้แอร์หลังคาเลยนะ ได้เป็นแอร์จากข้างๆนะฮะ อันนี้จะเป็นแอร์ราวนะครับ ข้างหลังก็มีแยกของใครของมันนะครับ ตรงกลางก็มีตรงหัวเลย นะฮะ เบาะตรงกลางก็สามารถพับเป็นโต๊ะได้แล้วเนี่ย นี่พับเป็นโต๊ะแล้ว หรือว่าเป็นพนักพิงแขนนะครับ ผู้ใหญ่ก็ขึ้นลงง่ายนะครับคันนี้มีบันไดให้ นะ แล้วก็สามารถเดินทางไกลได้ไปเป็นครอบครัวได้นะครับ ช่วงนี้ใกล้หน้าหนาวแล้วนะครับสำหรับพี่ๆที่หารถมือสองนะครับราคาเหมาะสมนะย่อมเยาแล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้นะพี่ๆครับ วันนี้พี่ชาวบ้านก็ขอตัวลาไปเลยแล้วกันนะ กับเจ้า การเปลี่ยนตัวนี้นะครับ สามารถดูวิธีนี้นะครับในการถอดแผงประตูได้ด้วยเหมือนกันนะ แผงประตูพวก D-Max อะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นปีเดียวกัน นะฮะ เดี๋ยวผมจะ กด ไอ้ตรงนี้ก่อน กดเป๊กนะครับ แล้วก็ลาไปเลย